ผลของการทำงานแล้วก็มาสร้างงานเป็นงานชุดนี้ขึ้นเนี่ยโดยตัวเอง ความรู้สึกนะคะ
ผมได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่คือเราเรารู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ความรู้ทั้งหมดเนี่ยคนเราเนี่ย
อืม
ค้นหากลับไปสู่ธรรมชาติเพื่อหาร่องรอยแล้วจริงๆมนุษย์ค้นหาร่องรอยทุกอย่างเพื่อจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย คือใคร
อืม
มาที่นี่ทำไม
อืม
ทำอะไร
อืม
แล้วเพื่อที่จะไปไหน
อืม
เราก็เห็นจริงๆแล้วผม แรงบันดาลใจพวกนี้มันมีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ถ้าเป็นภาพถ่ายก็จะเกี่ยวกับเรื่องอยู่ในขอบเขตประมาณอย่างนี้ว่าที่มาของเรามายังไงเป็นยังไง
อืม
แล้วเราผ่านช่วงหมายความว่าเรา มีเห็นประสบการณ์ ตั้งแต่ชีวิตเล็กๆมีคุณปู่ที่กำลังจะเสีย ช่วงสุดท้ายอะไรที่เราเห็น อยู่ในเวลาเดียวกันซึ่งคนหนึ่งมาคนหนึ่งไป
อืม
แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรา
เรากำลังเรียนรู้อะไรอยู่
รู้อะไรได้มากกว่านี้
อ่าอ่า
ถึงแม้ในธรรมะก็ อาจจะยังไม่พอแต่
อืม
ไอ้ความรู้ทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยเรียนรู้จากธรรมชาติ
อืม
คนกลับไปหาร่องรอยของมันตั้งแต่ฟอสซิลไปจนถึงพฤติกรรมของสัตว์หรือ
อืม
เปลือกอะไรทุกอย่างที่มัน แสดงออกทางกายภาพออกมาได้นะครับ
อืมอืม
ก็เท่าตัดเท่าที่มนุษย์จะค้นหาเข้าไปได้
อืม
วิธีการนี้ก็คืออย่างหนึ่งคือก็คือเราคิดว่าธรรมชาติสำคัญมากที่เป็น
อืม อืม
เป็นห้องเรียนใหญ่สำหรับทุกๆคน เราก็พยายามปลูกฝังให้
อืม
ธรรมชาติเนี่ยเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาไม่ใช่แค่ความชอบหรือหรือ
อืม รูปนี้เป็นรูปท้ายๆที่คุณพ่อวาดหรือเปล่าคะ รูปท้ายๆไหมหรือไม่ใช่
คือเขาเขียนไว้นานแต่ผมจะจบตอนท้ายคือกระบวนการมันก็คือ
เหรอ โดนโดนมีเด็กบางคนลืมไปแล้วว่าตัวเองวาดอะไรไว้
ตอนแรกโดนวาดอะไรเนี่ยในนี้
ยุ่งแน่
อะไรซ่อนอยู่
ยุ่งแน่หาไม่เจอ
ฮะ
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนะนกยังดูไม่ออกนะนกเห็นช้างตัวอื่นนะ
แล้วอันนี้ใครวาด
เอ้
แน่ใจ
ย คุณพ่อวาดหรือเปล่าจนดูไม่ออกแล้วใช่ไหม
ชิ้นนี้มันเลอะเทอะ
แสแสดงว่าอันที่ผู้ใหญ่ชอบกับเด็กชอบอาจจะไม่เหมือนกัน ขนมบางอย่างที่เด็กชอบผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบ
ใช่ไหม คือเรื่องจริงๆเขาเริ่มเขียนปลาเพราะว่าปลานี่รูปทรงมันง่าย
อ่าฮะ แล้วก็เคยเลี้ยง
วง อ่า
อ่า
แล้ว ไอ้ความหลากหลายของปลาเนี่ยมันเยอะแล้วเขาสามารถ
อ่า
เติมตรงนี้มันก็กลายเป็นปลาอีกอย่างเติมตรงนี้ก็กลายเป็นปลาเขาจะเขียนเยอะแล้วพอจากนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะมาเริ่มสัตว์สี่เท้าแล้วก็เริ่มก็จะมีที่ซ่อนอยู่มาแรกๆเลยนะครับมีแมงปอมีผีเสื้อ
อ่า
แต่ปลาพยูนเนี่ย เราก็เคยดูสารคดีอะไรด้วยกันว่ามันกำลังสูญพันธุ์แล้ว
อ่า
ลักษณะมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
ก็ก็สนใจอยู่ช่วงครับ
อืมอืม
พอบอกว่าสูญพันธุ์เราก็ไปดูที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ามีสตาฟอยู่แล้วมีโครงกระดูก
อืม อ่า
ก็ไปดู
อืม อืม
แล้วเราก็คิดว่า เออตรงนี้แหละมันมันเป็น ในแง่ของธรรมชาติคือเรากลับลงไปหา ซากต่างๆที่มนุษย์ทิ้งร่องรอยหรือสัตว์ทิ้งร่องรอยไว้เราเรียนรู้ได้ แล้วร่องรอยของเขาเนี่ยผมก็จะเรียนรู้จากการเขียนของเขาที่เขาเขียนสิ่งต่างๆทับลงไปทับลงไป คือทีนี้เขาจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมบอกเขียนทับไปเถอะลูก คือ เขาจะเริ่มสนใจสิ่งที่สวยงามมากกว่านั้นที่เป็นความเป็นจริง
อืม
แต่ว่า ตอนแรกเริ่มเนี่ย วัยแรกๆสองสามขวบเนี่ยเขาจะเขียนทุกอย่างที่เขารู้สึกออกมา
มัน
จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังให้เขาเขียนทับอยู่
อืม
เขาก็เลยอาจจะไม่ชอบ
อืม
ทีนี้จุดประสงค์เราก็คือเราต้องการ การสร้างร่องรอยที่ซ้อนลงไปซ้อนลงไปซ้อนลงไป
อืม
ผมก็จะเริ่มเขียน ทับลงไปด้วยโดยการก๊อปปี้ สิ่งที่เขาเขียนลงไป
อืม
แล้วก็จะเรียนรู้การเริ่มต้นของเส้นที่เขา คือเวลาเขียนก๊อปปี้ก็จะดูว่าสัดส่วนแล้วก็เขาเริ่มเส้นตรงไหนแล้วหยุดตรงไหนแล้วก็ต่อตรงไหนตรงต่อตรงไหน
อืม ก็คือถ้าคิดแบบสนุกสนุกก็เหมือนกับผู้ใหญ่ก็ดูเรียนรู้จากเด็ก
ใช่
แต่ถ้าคิดแบบ ตาม concept ที่หลังจากที่คิดทั้งหมดแล้วก็คือมันเหมือนการเรียนรู้หรือการทิ้งร่องรอยของซึ่งกันและกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ เสร็จแล้ว จริงๆแล้วพอในในแง่ของขอบเขตศิลปะมัน คือบางครั้งที่เราได้เรียนรู้อะไรนี่มันมันไม่ใช่เชิงภาษานะ
อ่า
คือเราบางครั้งอธิบายไม่ได้ มันเป็นเชิงความคิดที่มันถ่ายทอดซึ่งกันและกันคล้ายๆว่า
ใช่ ใช่
อย่างคุณนกเห็น ช้างกับผมเห็นช้างความคิดก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันแต่ว่าศิลปะมันคือมันจับเอาความคิดที่หลากหลายทุกอย่างเนี่ย เป็นตัวเชื่อมเอามาอยู่ในที่เดียวกัน ได้โดยความรู้สึก
คือถ้ามองในแง่ของ concept รวมอันใหญ่ก็คือมนุษย์เรียนรู้จากสิ่งต่างๆเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นอยู่เดิมบางทีก็สร้างอะไรขึ้นมาใหม่แล้วก็เรียนรู้คนอื่นก็มารับอย่างนกว่ามนุษย์เราทุกคนก็เติบโตมาจากการที่เราก็เรียนรู้จากสิ่งนั้นสิ่งนี้
ครับ ใช่ร่องรอย
ซึ่งซึ่งมนุษย์แต่ละคนก็แตกต่างกันเพราะว่าการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน อาจจะเรียนรู้เหมือนกันแต่สิ่งที่ได้รับไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
และศิลปะเป็นตัวรวบรวม
อืมแล้วนี่ยังจะวาดทับอีกไหมคะหรือแค่นี้แล้ว สำหรับรูปนี้
การทับซ้อนของพอแล้วแต่ผมจะให้เห็นไอ้
อ่า เก็บรายละเอียด
คือตัวนี้มันเป็นตัวสะพานบอกอย่างนึงคือโครงกระดูกของสิ่งที่สูญพันธุ์กำลังจะสูญพันธุ์ไป
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้ว
อันอันนี้เราก็จะตีความได้อย่างเช่นบางอย่างกำลังจะหายไปละ
เออ ใช่ ใช่
ใช่ไหมเออ
จริงๆแล้ว เอ่อเราเนี่ยที่เรียนรู้จาก เด็กเนี่ยเพื่อที่จะกลับไปหาธรรมชาติ
อืม
ของ ตัวเราเอง
อืม
แล้วเด็กเนี่ยก็จะ เพื่อจะเป็นตัวตน ของมนุษย์เขาจะเรียนรู้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นมากขึ้น
อืมอืม เฮ้
คือคล้ายๆมันย้อนกลับแต่พยายามให้มันอยู่ร่วมกัน
อืม
มีดุลอยู่ด้วยกันในงานศิลปะ